สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ .com มาอยู่ใกล้หาดชะอำเพียง 200 กว่าเมตรเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราจะพาไปดู วันนี้เราอยู่บ้าน Premsook ที่ชะอำนะครับ ขนาด 11 ห้องนอนนะครับผมไซส์ค่อนข้างโอเคเลยครับ แล้วก็ อยู่ใกล้หาดนะครับ แล้วราคาไม่ค่อยแพงนะครับบรรยากาศรอบๆจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับผม ในตอนนี้จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นครัวครับ ตรงนี้จะเป็นครัวตรงกลาง แล้วตรงนี้คือที่นี่จะไม่บอกว่าคือที่นี่จะไม่มีห้องคาราโอเกะหรือห้องโต๊ะพูลนะฮะจะเป็นการ outdoor สักนิดหนึ่งหรือว่าอยู่ในร่มตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีการเอาทีวีกับลำโพงเนี่ยมาตั้งร้องคาราโอเกะด้านนอกให้นะครับ แล้วก็มีไฟด้านนอกให้อยู่นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ทำอาหารทำครัวมี ที่ล้างจานอะไรให้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนห้องที่1นะครับ เดี๋ยวเราไล่เข้าไปดู ห้องนอนห้องที่1ก็จะมีตู้เย็นทีวี ห้องน้ำในตัวอย่างเงี้ยครับค่อนข้างครบเลยนะครับ แยกส่วนเปียกแห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2ด้านบนกันครับ ขึ้นมาแล้วครับ ที่นี่ ออกแบบคลาสสิกนิดนึง แต่ว่าโล่งโปร่งแล้วก็ดูดีอยู่นะครับผมตรงนี้จะเป็น ตรง indoor นะครับ ตรง indoor ที่เป็นที่นั่งเล่นนะครับสำหรับห้องนอนห้องที่2และห้องที่3ห้องนอนห้องที่2ที่3ตรงนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัว จะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ จะเป็นการตกแต่งมีทีวี มีกระจก มีที่แขวนเสื้อผ้านะครับ มีแอร์ให้ทุกห้องอยู่แล้ว นี่เป็นห้องนอนที่2และห้องนอนห้องที่3อยู่ติดกันแบบนี้ครับ เนี่ยครับผม ส่วนห้องน้ำใช้ด้านนี้ครับ จะขนาดใหญ่นิดนึง ได้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงมองลงไปนะครับ ด้านข้างขวามือก็จะเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนห้องที่4กันต่อเลยครับ ลงมาก่อนไปนะครับ ตรงนี้มีอุปกรณ์ตั้งโต๊ะทานอาหาร outdoor นั่งริมสระ แล้วแต่ลูกค้าจะดีไซน์ได้เลยนะครับผม เดินมาจะเป็นอาคารที่2ครับ ที่นี่จะมีทั้งหมด3อาคาร อาคารที่2จะเป็นห้องนอนของห้องนอนห้องที่4นะครับ เป็น terrace ริมสระว่ายน้ำ แบบนี้ครับ แล้วก็ ห้องนอนครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน มีตู้เย็นแล้วก็มีทีวีให้ทุกห้องเลยนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตนิดนึง โอเค นี่ครับ ตัวนี้เป็นสุขภัณฑ์นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนอ่างจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ห้องของห้องนี้ ครับผม แล้วก็ไปดูห้องนอนห้องที่5กันครับ ห้องนอนห้องที่ 5 ตกแต่งข้างบนตรงนี้มีพัดลมด้วยนะครับให้อากาศโฟลว์แล้วก็นั่งทำบรรยากาศนะครับดูเด็กๆเล่นน้ำเพราะตรงนี้เห็นไหมฮะสระจะมีโซนตื้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่ 5 กันครับ 5 ก็ตกแต่งเหมือนกันห้องน้ำในตัวเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่เลยครับเราไปส่วนของอาคาร ที่3กันครับ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งทานอาหารอีกโซนหนึ่งพร้อม พัดลมแล้วก็มีเตาบาร์บีคิวอีกโซนหนึ่งใครเลือกโซนไหนจริงๆมันมีหลายโซนครับโซนนี้ก็มีเหมือนกันแล้วอุปกรณ์ตรงนี้ก็จะมีแยกเหมือนกันนี่ครับมีแบบนี้เหมือนกันแล้วแต่เลือกใช้ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวที่ล้างตัวเวลาเราไปเล่นชายทะเลมานะครับนี้จะเป็นห้องน้ำ จะไม่มี shower นะครับในห้องน้ำนี้จะเป็นสุขภัณฑ์อย่างเดียว นะครับเหมือนกันครับผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน ต่อมานะครับเรามาดูห้องนอนห้องที่6นะครับห้องนอนห้องที่6จะเหมือนสไตล์เดียวกับห้องนอนห้องที่1เลยนะครับแต่ห้องน้ำอาจจะอยู่คนละมุมนิดนึงเท่านั้นเอง นะครับ เนี่ยครับ ห้องน้ำอยู่อย่างนี้ที่เนี่ยครับเขาอาจจะเซตไว้ให้3โซนเนาะเนี่ยครับก็คือจะมีคาราโอเกะให้ถึง3ชุดเช่นแบบว่าลูกค้าอาจจะแบ่งมาพัก วันธรรมดาเนี่ยครับแต่วันเสาร์เขาจะบังคับเปิดเหมาครับแต่ถ้าเกิดวันธรรมดาก็จะเป็นการ join group กันวิลล่าแต่ละหลังก็จะมีโซนของเขามีที่ทำอาหารของแต่ละที่ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่7ที่8กันครับ นี่ครับขึ้นมาจากด้านล่างนะครับขึ้นมาเจอ terrace นะครับมีที่นั่งถ่ายรูปเก๋ๆคลาสสิกคลาสสิกของสไตล์ชะอำหัวหินแล้วก็เห็นเป็นวิวสระว่ายน้ำ แล้วก็มาดูส่วนห้องนอนห้องที่7กันครับ ห้องนอนห้องที่7ให้เตียง6ฟุตนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันเท่ากันแล้วก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวห้องนอนห้องที่8ก็เช่นกันนะครับ6ฟุตเช่นกันส่วนห้องน้ำในตัวจะเป็น connect แบบนี้ฮะ จะเป็น connect สำหรับห้องนี้นะครับ แต่ว่าห้องเนี้ยห้องนอนห้องที่7จะต้องเดินออกมาด้านนอกเพื่อเข้าด้านนี้นะครับผมเราไปดูห้องนอนในส่วนของที่เหลืออีกครับเราจะเดินผ่านช่องตรงนี้ไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น มุมสระว่ายน้ำเป็น terrace ที่เห็นทั้ง2อาคารเลยครับ แล้วก็ด้านหน้าแต่ตรงนู้นเดี๋ยวเราตรงนั้นคือชายหาดตรงหัวมุมตรงนู้นเดี๋ยวเราท้ายคลิปเราไปดูกันครับ เราลงมาก่อนนะครับเพราะว่าอีกข้างบนก็จะเป็นเหมือนกันตัวนี้ก็จะมีคันเนี่ยครับที่นี่จะใช้เตาเป็นแก๊สปิกนิกให้นะครับตัวนี้จะเป็น เตียง6ฟุตเหมือนกันนะครับคืออันนี้ห้องนอนห้องที่9นะครับแล้วก็เดี๋ยว10 11อยู่ชั้น2ที่ห้องน้ำในตัวเหมือนกันหมดเลยนะครับชั้น1เดี๋ยวขึ้นไปเหมือนเดิมครับ โอเคครับนี่เรามาแล้วห้องนอนห้องที่ 10 และ 11 ครับจะอยู่ตรงนี้ครับจะเป็น layout เดียวกับห้องนอนเมื่อกี้ที่ไม่ใช่ชั้น1นะครับที่เดินเชื่อมมาได้ตรงนี้ก็สามารถเข้าห้องน้ำในตัวจากด้านนี้ได้เลยนะครับแต่จะเป็นจอยออกไปด้านนอกแบบนี้ครับ นี่ครับออกไปแบบนี้ เพื่อที่สามารถของห้องที่ 11 จะเข้ามาได้เนี่ยครับเป็นห้องนี้ที่จะเข้ามาได้นะครับหากใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราท้ายคลิปไปดูทะเลกันก่อนแล้วก็ สนใจติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์banpakpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราท้ายคลิปไปดูทะเลกันวันนี้แอดมินขออนุญาตขับรถนะครับแต่มันก็ไม่ไกลนะครับจริงๆคนเดินกันนะครับเดินได้เลยไม่ได้ไกลแล้วก็ทางก็ไม่เปลี่ยวนะครับ นี่ครับชายหาดเราจะอยู่ชะอำจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเป็นแหล่งที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับเพราะว่ามีทั้งของกินซ้ายขวามีร้านอาหารตามสั่งเนี่ยครับอยู่ด้านซ้ายมือร้านอาหารตามสั่งของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือด้านขวาเราก็จะมี ขายของที่ระลึกนะครับผมแล้วก็มีชายหาดมีเตียงผ้าใบสามารถมานั่งเล่นได้นะครับผมแล้วก็มีเซเว่นเนี่ยครับเซเว่นอยู่ด้านนี้เองเซเว่นจะอยู่แค่ตรง เนี่ยครับ ตรงนี้เองนะครับห่างไม่ได้จริงๆเดินมาก็ได้นะครับไม่ต้องนำรถมาหาที่จอดนะครับผมเนี่ยครับบรรยากาศคึกคักครับวันนี้ขนาดเรามาถ่ายวันธรรมดาเนี่ยครับ หากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์banpakpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ